สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สมาชิก คนดวงเฮงทุกๆท่านกันเลยนะครับอ่านะครับ วันนี้เป็นยังไงบ้างครับ โชคดีกันบ้างหรือเปล่านะครับเนาะอ่านะครับ ก็มีเวลามาอัดคลิปนะครับ ช่วงตอนค่ำๆแล้วนะครับ เงียบๆดีนะครับ บรรยากาศทุ่งนา นะครับเนาะเออนะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับวันนี้ใครที่โชคดีนะครับสำหรับ ฮานอยพิเศษเนาะเราก็มาดูผลกันเลยนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยเด้อนะครับเนาะ ผมก็ต้องกลับมาก็ต้องสิบ สี่วันนะครับ ถึงจะได้กลับไปนะครับ ที่แรกก็ว่าจะมาดู แม่นะครับ เอาไปเอามาก็ยังไม่ได้ออกจากโรงพยาบาลสนามนะครับ ก็ต้องรอพ่อก่อน นะครับ น่าจะออกพร้อมกันเนาะอืมนะครับ ก็จะน่าจะให้แม่นะครับ ดูแลพ่อก่อนเนาะที่โรงพยาบาลสนามนะครับ ก็ตอนนี้ก็รอก่อนนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับ นะครับทุกๆกำลังใจนะครับ ทุกๆคอมเมนต์นะครับเนาะก็ขอให้ถูกหวยกันเด้อนะครับ ในงวดของวันที่ ยี่สิบห้า นี้นะครับ แล้วก็วันที่ หนึ่ง กันยายนนะครับ ก็เป็นคืนที่สองแล้วนะครับ ที่นอน ทุ่งนานะครับ คนเดียวนะครับ คืนที่สองแล้วนะครับ อ่ะนะครับ สำหรับ ผลฮานอยพิเศษนะครับ ออก แปดศูนย์ สี่ นะครับ แล้วก็ หกศูนย์ ก็มา หกศูนย์ ตรงๆนะครับ ในตัวกันเนาะอืมไม่รู้ว่าจะจับตัวกันหรือเปล่าเนาะ ส่วนธรรมดาออก สามแปดเก้า นะครับ หกศูนย์ ยังจะออกมาตัวเดิมอีกนะครับ ซึ่ง ก็ไม่มานะนะครับ ผมให้ไปเบิ้ลเนาะไม่มีเบิ้ลเลยนะครับ ลองดูนะครับ ผมกลัวมันจะมาออกย้อนหลังอีกนะครับหวยนี้เออเลยครับ ส่วน vip ออก เก้าเก้าหนึ่ง นะครับ หนึ่งหก ก็ vip ก็น่าจะยังไม่ได้เข้ามานะครับเนาะอ่ะนะครับ วันนี้นี่แหละนะครับ ลงตัวลงที่แล้วนะครับ วันนี้ก็เน้นไปเลยนะครับ ก็คือ vip นะครับ ก็ใครอยากลุ้น พิเศษแล้วก็ธรรมดานะครับ ก็ลองจับไปดูนะครับเนาะอ่ะนะครับ วันนี้แนวทางฮานอยพิเศษนะครับ กล้องอาจจะสั่นๆนะครับ ยังไงก็ต้อง ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ก็มาก็ยังยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ นะครับ พิเศษนะครับ วันนี้เป็นเด่นเจ็ดแล้วก็เด่นแปดนะครับ เน้นรูดฟันวิ่งตัวเดียวจะเน้นไปในที่เด่นเจ็ดนะครับ พิเศษ จับคู่แปดคู่ก็จะเป็นเจ็ดหก เจ็ดเก้า เจ็ดสอง เจ็ดสาม แปดหก แปดเก้า แปดสอง แล้วก็แปดสามนะครับก็จะเป็นในแปดคู่นะครับที่ให้เน้นไปเนาะ ส่วนตัวกันก็คือเจ็ดห้านะครับแล้วก็แปดห้า ส่วนสามตัวจะเป็นสามเจ็ดหก สามแปดสอง แล้วก็สาม เจ็ดห้านะครับ ก็จบไปแล้วเนาะเออนะครับ ส่วนธรรมดานะครับ ก็ทีแรกผมว่าจะไปนะฮะอัดอัดอัดคลิปเนี่ยครับ ข้างนอกแหละนะครับพอดีฝนมันตกมันมันแฉะนะครับมันจืดนะครับมันจืดกันเลยพอได้ออกไปทางข้างนอก นะครับเนาะอ่า ส่วน ธรรมดาวันนี้นะครับก็จะเป็นในเด่นหนึ่งแล้วก็เด่นสองนะครับ ในรุ่นฟันวิ่งตัวเดียวสองนะครับผมคิดว่าสองนะครับน่าจะมา มาแน่นอนนะครับมั่นใจงวดนี้นะครับฮานอยธรรมดา จับคู่ก็จะเป็นหนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งสาม แล้วก็หนึ่งห้า สองสอง สองสี่ สองสาม แล้วก็สองห้านะครับ ก็แปดคู่เนาะเน้นๆนะครับ ส่วนตัวกันก็คือหนึ่งแปดนะครับแล้วก็สองแปด ส่วนสามตัวก็จะเป็นสองหนึ่งสอง สองหนึ่งสาม แล้วก็สองหนึ่งห้าเนาะ จบไปแล้วนะครับสองนอยต่อไปก็จะเป็น vip นะครับ ส่วน vip นั่นแหละครับที่ผมบอกไว้ว่าเน้นๆไปเลยครับ vip วันนี้นะครับหลายวันแล้วนะครับก็มาลงให้วันนี้ น่าจะเฮงแล้วเนาะแต่เมื่อวานนี้ไม่เฮงเลยนะครับวันนี้แหละมื้อนี้นะครับเนาะ vip นะครับวันนี้ก็จะเป็นเด่นห้านะครับแล้วก็เด่นหก เน้นรูดฟันเนาะ เอ่อ ไปในที่ในเด่น ห้านะครับ จับคู่ก็จะเป็นห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าสาม หกสี่ หกหก หกเจ็ด แล้วก็หกสามนะครับก็เป็นแปดคู่เนาะที่ให้เน้นไปนะครับ ส่วน vip นะครับ vip ก็จะเป็นห้าแปดเนาะแล้วก็หกแปดนะครับ ส่วนสามตัวนะครับจะเป็นเจ็ดห้าสี่ เจ็ด หกหก แล้วก็เจ็ดห้าสาม นะครับเนาะ ขอไปครับง่วงนอนแล้วแป๊บเดียว นี่แต่กินกับนอนครับอยู่นี่ แล้วก็ก็ก็ถ้าฝนไม่ตกนะครับก็ไปรดน้ำผักอยู่นะครับพอดีแหละนะครับอ้วนเนาะจะได้ผอมๆนะครับพอดีมารีเซ็ตสมองนะครับเนาะพอดีเหมือนมาพักผ่อน นะครับแต่ก็เหมือนไม่ได้พักผ่อนอะไรครับเนาะเออนะครับก็ต้องลงคลิปเหมือนเดิมนะครับนะอ่านะครับไม่ลงก็ไม่ได้เดี๋ยวสมาชิกหายหมดนะครับก็กลัวจะลืมกันนะครับเนาะยังไงก็ขอให้ในว่าวันที่ยี่สิบห้านี้นะครับขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านเนาะอืมนะครับอาจจะผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับยังไม่ลงตัวเลย นะครับก็ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีนะครับช่วงนี้นะครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับโดยเฉพาะครอบครัว นะครับเนาะถ้าใครคิดว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะครับก็ นะครับป้องกันตัวเองเยอะๆนะครับเนาะเพราะว่าโรคนี้มันก็ อย่างว่านะครับผมก็เป็นห่วงอยู่นะครับ ทั้งพ่อกับแม่นะครับก็มีโรคประจำตัวนะครับเนาะพ่อก็ความดันเบาหวานแม่ก็ นะครับ ก็มีความดันนี่แหละอะไรสักอย่างมีโรคประจำตัวทั้งสอง ท่านเลยนะครับ ก็ยังไงก็น่าจะนะครับโอเคแล้วดีขึ้นแล้วนะครับดีขึ้นแล้วนะครับเพราะว่า กลับมารักษาที่บ้านนะครับน่าจะดีด้วยพร้อมกับกับกำลังใจเนาะเออนะครับผมว่าทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับมันผ่านพ้นไปได้นี่ก็ร่วมมือร่วมใจกันนะครับก็กลับบ้านก็ก็ต้องดีนะครับดีอยู่นะครับกินข้าวกินเราอะไรก็ญาติพี่น้องนะครับเอามาให้นะครับก็ถ้าไม่มีนะครับญาติพี่น้องนี่ก็ลำบากอยู่นะครับเนาะเออนะครับมากักตัวแบบนี้นะครับ ซึ่งทีแรกนะครับผมก็ว่าจะมา ดูแลแม่นะครับกลัวแม่ออกมาจาก นะครับโรงโรงพยาบาลสนามแล้วเนาะเออนะครับเพราะว่ามันหายแล้วนะครับแล้วก็ต้องมากักตัวอีกนะครับทีแรกผมว่าจะมาดูแลแม่เนี่ยนะครับก็พอดีแม่ไม่ได้ออกนะครับเพราะว่าต้อง หมอให้ดูแลพ่อเนาะเออนะครับก็เลยแม่ก็สงสัยน่าจะอยู่โรงพยาบาลสนามยาวเลยนะครับจนกว่าจะพ่อกับแม่นะครับจะหายนะครับซึ่งผมก็ทีแรกว่าจะมาดูแลแม่นะครับเอาไปเอามาไม่ได้ ดูแลเลยนะครับก็กลัวแม่อยู่คนเดียวเนาะกลางคืนอีกนะครับมันอยู่ ทุ่งนาเนาะแต่ก็มีไฟนะครับมีไฟมีน้ำอยู่นะครับแต่ก็ก็อดเป็นห่วงไม่ได้เหมือนเดิมนะครับก็เหมือนที่พ่อเนาะกลัวจะเป็นเหมือนที่พ่อนะครับแกก็อายุหก สิบสองแล้วเนาะแกก็อยู่ ทุ่งนาคนเดียวนะดีนะวันนั้นนะครับช่วงเช้าๆเนาะอืมนะครับแกอาการออกนะครับก็ หนาวนะครับเนาะเออนะครับความดัน นะครับความดันแล้วก็ให้ออกซิเจนไปนะครับพ่อก็ ก็นั่นแหละครับเนาะก็เลยไม่อยากอย่าปล่อยก็ไม่อยากปล่อยให้อยู่คนเดียวนะครับตอนกลางคืนเนาะคนอายุนี่ครับคนมีอายุแล้วก็มีโรคประจำตัวด้วยนะครับแถมยังเป็นสุ่มเสี่ยงนะครับ เออนะตรวจสองครั้งนะครับพ่อไม่เจอนะครับผมมาเจอตัว อาการอาการสุดนะครับก็มาเจอนะครับก็เลย ก็ยังดีนะครับที่ไปโรงพยาบาลนะครับได้รักษา ทัน นะครับเนาะอ่ะนะครับก็ สงสัยนะครับสงสัย สิ่งอะไรไม่รู้นะครับเนาะอืมที่ผมบอกไม่มีความบังเอิญบนโลกใบนี้นะครับสงสัย เจ้าที่เจ้าทางนะครับ สงสัยจะให้ผมอยู่นี่คนเดียวนะครับเนาะทุ่งไร่ทุ่งนานี่ครับเนาะโอ้นะครับเพื่อจิมาบอกเลขบ่ครับเนาะ <laughs> อ่านะครับเนาะอ่ะนะครับยังไงก็ขอให้ทุกคนทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพคุณด้วย นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ